เหมือนออกมาซิมหรอก
Creator ทุกคน
ครีเอเตอร์มาซอยเนื้อ
creator นะเนี่ย เจอ creator เฉยเลยดู
โอ้แต่ว่าเพิ่นเป็นสาวงามๆกันเลยนี่เพิ่นโก้หุ่น
ก้อยเนื้อทุกคน
ซูมือกันก็จะเฮ็ดให้เขาด่าล่ะคันเมียว่างได้ก็ครับครับครับมันก็แล้ว
สดจากเขียง
จบเลยนะ
ซื้อลาบเนื้อทุกคน คนน่ะ เขียงฝักเนื้อเป็นตาแซ่บ
มันยังไปไหนวะ
โอ้ยโทษตั้ง
แล้วขายทุกอย่างเลยนะเนี่ย
มีตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูตามสั่งหมูกรอบอะไรก็มีนะคะส้มตำตำป่าตำไม่ป่า
ก๋วยเตี๋ยวด้วย
เออ
ตำป่ารอนานหน่อยเพราะต้องถือครกขึ้นป่าด้วย
โธ่เป็นแม่ค้าได้ลีเนาะ
เจอของแท้แล้วเนี่ย <laughs> เจอของแท้
ว่ากูของแท้มึงเจอของแท้อีกแก
เจอของแท้เลยแบบนี้
แน่นอน ของแท้เลย
ของแท้แน่นอนเลยทุกคน
เฮ้ยป๋าอย่าฟอนอนเคยคือคนป่วยด้วย
พ่อใหญ่
พะลูกพะลูกพะลูก
นำเอาไอ้หมอให้แน่ คุณนายเย็นบอก
ขอโทษใส่ป๋าเยอะกูโอ้
นี่ไง เนี่ย
งั้นแหละ
เขาตายมันตาย แม่อยากแม่มาคุยเป็นมาดาผมหน่อยบอก แค่หยอกกันหยอกเคยหยอกกันมูเชียวกันไหม่
ใช
50 กว่าคนเนาะรุ่นเนาะครับ
เนี่ยก็เจอกันบ่อยอยู่
ใช่
ธีรชัยใจบุญแบบนี้
ใช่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 
ไอ้ไล่ไอ้อ้อยลูกพ่อใหญ่รัก
ใช่ ใช่ รู้
อืม
เงินว่าเจ้าจำผมบ่ได้เงินกันนังวะ
จำมาได้อีดี
มันลอกกันเลยไม่คิดอะไรกัน
มันกี่ไร
ฮะ
เจอของแท้
อาด
<laughs>
ไม่เป็น
เราจะไม่จำใครที่ไม่
เจอของแท้แม่ค้า
แก
หล่อเราจะจำเฉพาะคนที่เราอยากจำ
<laughs> เจอของแท้แล้วงานนี้ของแท้เด้อพี่น้องติดตามได้เด้อจันเพ็ญเด้อ
จันเพ็ญขาวสะอาดนะคะ
จันเพ็ญขาวสะอาดพี่น้อง ขา creator ทั้งหลาย
มันรอกันเราไปไหนมันรอไปกัน มันไปมันมาดาไปเลย ไปร้านนี้ด่าป่าวะ
สงสัย ธิดากับมูเจ้านั่นแต่ มูเดียวกัน
บอก หลาน
เห็นไหมเนี่ยสดกึดๆเลยนะคะ
อืม
สดมาก
เฮ็ดคือคนป่วยอีดีเนาะเมื่อกี้กูปวดขา ไปนั่งอีกแล้วเพิ่นนี่ ป๋าก็ได้
น่ากลัวอีหลี นั่นไงคะ
ป๋าเจอของเสียแล้วเพิ่นนี่
นี่นะคะ
เจอของแท้ของแท้แน่นอน
จะไปเบิ่งมันยังข่อยไล่สดร้องเพลงจนว่าข่อยบ่ได้ออก
โอเค
จะมีคนแบบว่ามาดูร้องเพลงเยอะมาก
โอ้ยรู้ว่าผมว่าคุยเก่งไงเจอเจ้าได้เพ่น
จัดไป ไลฟ์สดมือใดบอกด้วย
นักกันนั่น เฮ้ยเจอของแท้มาแล้วเพิ่น
ครับพี่ลงน้ำแข็งเลยนะครับเพื่อนน้ำแข็งผมไปบ่ฮอด
โอเคจ้า โอเคค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่เอาตามสบาย
พอได้เอาที่เธอสบายใจดิบอกกันนะ
คุณนะโอ้
นี่ขายเอาสังคมนะคะ100 บาทเต็มหม้อเลย เฮ็ดเอาสังคมจ้า
เป็นไร เธอน่ากิน
ป๊อด
เป็นอย่างมือถืออีหยัง
แพงอีก
นั่นก็ตีบาท
โอ้ตายแล้ว
ไปมั่งไอ้ของง่ายป่า
ได้เนาะ
ก็เห็นกัน
มันไม่มีใครจำใคร
น้องกัน
กสิจำได้แต่
สมัยแต่ผมประมาณ
ซื้อ หรือไม่ก็จำได้แต่หน้า
10 กว่าปีอะ
ถ้าไฟไหม้แถวเดียวย่นหมดละ
เออ นั่นไม่ได้จำได้เนี่ย
อันนี้ต้องขมๆนิดนึงใส่เพี้ยสดแล้วแต่ว่าใส่เพี้ยนี้เข้าไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยงานเสมอไอ้ นสน
อยู่น้องแข็งนี่แหละน้ำตาอีดนี่แหละให้อยู่กับ
บางทีคือว่าอยู่งาม
เอออยู่นี่แหละอยู่น้ำกันนี่ละ
น้ำปลา
เออ
อยู่น้องแข็ง
เยี่ยเยี่ยเยี่ยบล็อกคนเพิ่มมองเหรอ
พอถามมาถามตาอีดถามหัวหน้าเตือน
เด้อออมเด้อพอได้อยาก
นุ่งอีก
อ่ามีอ่อมด้วยนะกินบ่
เอาคนละแผนกใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวด้านกันนี่แหละ
มาน้องเอิญอ้ายเอิญได้ไป
ไอ้ตัวเผาแล้วเนาะ
ตีดค่ะไอตีด
เออเผา